ครอบครัวไม่ใช่ safe zone สักเท่าไหร่
มิตรไมตรีนะครับเราส่งมอบความรู้สึกดีๆทุกท่านนะครับ
กระแทกแรงๆคนที่หมดไฟนะครับน้าเน็ก
โอเค
กระแทกแรงๆเลย
หมดไฟเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้นะแต่เรามีชีวิตอยู่เพื่ออนาคตและการไปสู่อนาคต
ครับ ขอแรงๆเลย
ไฟและกำลังใจสำคัญมากเพราะนั้นอย่างงี่เง่าใช้ชีวิตต่อไปสู้
สวัสดีครับผมชื่อยีนะครับตอนนี้ผมอยู่กับ
พี่โรเซ่ค่ะ
พี่โรเซ่แล้วก็
ไอนี่
พี่แอรี่ครับ
แล้วก็
พี่เฟียค่ะ
วันนี้เราอยู่กับทีมกยศนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยน้าเน็กมานะที่ร้านมิตรไมตรี
ตอนนี้เรารอใครอยู่รอเจ้าแม่อีกคนหนึ่งคือใคร
รอ ใครครับพี่
พี่วี
อ่ารอรอพี่วิพี่วิก็จะเป็นแล้วก็กำลังรอพี่วินะครับทุกคนคืออย่างนี้ครับน้าเน็กเนี่ยเคยมาปัตตานีแล้วมาบรรยายที่มอปัตตานีครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยน้าเน็กติดใจคือว่าติดใจก็ได้เพราะว่าวันนั้นเนี่ยผมผมเป็นไกด์ให้น้าเน็กแล้วก็นำนำเสนอเกี่ยวกับปัตตานีแล้วก็มหาลัยให้กับน้าเน็กนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยน้าเน็กก็ลงมาปัตตานีซึ่งน้าเน็กลงมาที่ร้านมิตรไมตรีปัตตานีเป็นร้านที่ที่เขามาพบปะแฟนคลับในสามจังหวัดปัตตานีเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศร้านกันก่อนนะครับ เดี๋ยวน้าเน็กก็จะขึ้นเวทีตรงนี้เลยนะครับกลางร้านมิตรไมตรีเลยแล้วก็เบดดิ้งกำลังคุยอยู่นะเบดดิ้งก็จะเป็นเจ้าของร้านมิตรไมตรีนะครับทุกคนแล้วก็แบบพื้นที่ร้านก็กว้างมากตอนนี้เราก็ได้โต๊ะแล้วนะครับผมก็มีพี่แอร์ แล้วก็โต๊ะ เอ สอง นะครับมาแล้วทุกคนพร้อมมากตอนนี้โต๊ะก็พร้อมแล้วนะทุกคนเหลือแค่อาหารมาแล้วก็ผมจะไปละหมาดให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามคำถามให้กับน้าเน็กกันทุกคนไม่รู้ว่าผมจะถามอะไรนะรอลุ้นเลยแต่สิ่งที่ผมจะถามเนี่ยมันเกี่ยวกับปัญหาชีวิตของผมแล้วก็หลายๆคนเป็นแบบผมนะครับตอนนี้เราอยู่กับเบดดิ้งนะครับผมผู้ประกอบการร้าน้มิตรไมตรีไดนิ่งคาเฟ่นะครับทุกคนน้าเน็กมาเบดดิ้งรู้สึกยังไงบ้างเบดดิ้งวันนี้
เย รู้สึกดีๆนะครับซึ่งต้องขอบคุณน้าเน็กและก็ทีมงานที่เสียสละนะครับมากระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ชายแดนใต้สามจังหวัดนะครับพวกเราก็มีความพร้อมที่จะต้อนรับแขก
อ่า
กรุงเทพกทมนะครับ
ครับผม
ซึ่งเรามีพื้นที่ ที่เป็น signature นะครับจังหวัดปัตตานีที่จะนำเสนอตึกเก่าๆแต่ว่ามีความเสน่ห์มีมนต์เสน่ห์ของเป็นความเป็นปัตตานี
ความเป็นปัตตานี
มีเมนูพิเศษที่จะนำเสนอลูกค้าทุกท่านนะครับมิตรไมตรีเราพร้อมนะครับที่จะส่งมอบความรู้สึกดีๆนะครับเราส่งมอบความรู้สึกดีๆทุกท่านนะครับร้านอยู่ที่เมืองปัตตานีหลังโรงพยาบาลปัตตานีนะครับ search ใน Google นะครับมิตรไมตรีไดนิ่งคาเฟ่นะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับน้องเฟียเอฟน้องอะไรพี่เฟียเออพี่เฟียฝากฝากว่าหน่อยครับ
ฟ้าเหรอ
อ่า
ได้ P H I Y Q R ค่ะ
ครับ ครับผมตื่นเต้นไหมเจอน้าเน็กวันนี้
ตื่นเต้นมากเพราะว่าได้เจอนาเน็กแบบเจ้าแก้ปัญหา
เจอได้เจอยัง
นักแก้ปัญหาแกเราก็จะมาถามนาเน็กว่าเออคำถามที่เราเตรียมมาเราก็จะมาถาม
อ่าโอเค เป็นโกดังเก่าๆที่เขาเอามาสร้าง renovate ใหม่นะครับมีห้องละหมาดด้วยสำหรับท่านใดที่อยากจะละหมาดนะครับ ห้องละหมาดนี่จะเป็นห้องละหมาดสำหรับมุสลิมคนอิสลามจะละหมาดที่นี่กันนะครับมาละหมาดกันได้นะทุกคน
Heading down south to the land of the pines. I'm thumbing my way into North Carolina, staring up the road.
คนอร่อยนะทุกคน ผมจะมาชิมชาชักร้านมิตรไมตรีให้ทุกคนดูว่าร้านนี้ชาชักเขาเด่นแค่ไหน น้ำเนี่ยจะเป็นชาชักนะที่นี่ ชาชักมิตรไมตรีครับทุกคนบิสมิลลาห์มิตรไมตรีไดนิ่งคาเฟ่ก็ถ้ามิตรไมตรีเห็นคลิปนี้ก็ยินดีสปอนเซอร์ YEE DAY ได้นะครับบิสมิลลาห์ อืม ชาเขาแบบมีความเข้มข้นแล้วก็หวานกลมกล่อม อืมเข้าถึงเนื้อของมันอ่ะ คือแบบ มันใช่อ่ะรสชาติของชาเนี่ย ก็มาอุดหนุนกันได้นะทุกคนมิตรไมตรี ปัตตานีนะครับรอเนื้อมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาทานเนื้อกันก็ขอบคุณพี่วิมากเลยที่สปอนคลิปนี้นะครับเดี๋ยวลองชิมชาชักให้ดูหน่อยว่าอร่อยไหม
สปอนเซอร์โดย
สปอนเซอร์โดยแม่วินะครับ
เฮ้ยของเขาดีจริง ๆค่ะอันนี้ชาแอปเปิลค่ะ
ดีจริง
แนะนำว่าให้ลองค่ะ
อ่ะคืออะไรครับอันนี้
ดอเซ็นหน่อยเซ็นหน่อย พอดีว่ามีเตะบอล
โอเค ตอนนี้ก็ข้าวมานะครับ ไอ้นี่ตักข้าวอยู่ก็นี่จะเป็นต้มยำกุ้งนะฮะโอ้ดูแบบไฟดิทุกคน
ฉันไม่ได้สั่งส้มตำ
กุ้งแล้วก็ ยำวุ้นเส้นเนื้อสไลด์ข้าวมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมกินข้าวเลยครับ ที่เสิร์ฟให้น้าเน็กไม่ไปวันนั้น ไตกระตากระตา <laughs> น้าเน็กประทับใจเลย <laughs> เมนูอะไรนะครับแบบนี้
อันนี้ซุปเนื้อมิตรไมตรีครับ
ซุปเนื้อมิตรไมตรี
อันนี้ยำสามกรอบ
ยำสามกรอบผมละหมาดมักริบเสร็จแล้วนะหนังสือเพื่อนฝากเซ็นฝากให้น้าเน็กเซ็นโชคดีที่มึงได้อ่านเป็นหนังสือของน้าเน็กเล่มที่ผมอ่านละจบละครั้งหนึ่งแล้วก็ประทับใจมากข้าวก็มาแล้วจัดเต็มมากพี่วีแบบใจดีมากเลยครับสปอนเซอร์ทำเลยพี่วิ
กินนะ แล้วก็อันนี้ซุปเนื้อนะคะ แล้วก็อันนี้ต้มยำกุ้งค่ะ เห็นว่าอร่อยมาก อันนี้ยำสามกรอบ แล้วก็อันนี้ยำวุ้นเส้นเนื้อสไลด์อยู่ว่าเลี้ยงฉลอง
เป็นคนที่ชอบกินซุปอยู่แล้วดั้งเดิม แล้วกินซุปวันนี้มันไม่เหมือนที่อื่นนะรู้สึกว่าอร่อยมากมันมีความเปรี้ยวเหมือนกับใส่ส้มแขกลงไป
สวัสดีครับ พี่ซินเจอนี่ฝากช่องหน่อยพี่
ซินเจอนี่นะคะ
<laughs> โอเค เออเนื้อแบบนุ่มมากต้มยำกุ้งโหกุ้งแบบใหญ่มากอะบิสมิลลาห์เนื้อออสเตรเลีย
พี่น่ารัก ดูแลดีมากเลย inbox หา
เนื้อกลมกล่อม อร่อย โอเคครับทุกคน
เจอน้อง YEE DAY ด้วยนะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กับพี่ซินเจอนี่นะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอเคพี่วันนี้น้าเน็กมานะหนึ่งทุ่มพี่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าติดตามแล้วก็ดูดูตลอดทุกคลิปเลย
อ่า ครับ
แล้วแบบเฮ้ยดีใจมากที่แบบว่าอยู่มาอยู่ปัตตานีแล้วอ่ะตื่นเต้นมากๆค่ะ
อ่า
ก็ดีใจมากค่ะ จะบอกว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะน่าอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
อ่าก็อย่าลืมไปติดตามช่องซินเจอนี่นะครับทุกคนซินเจอนี่ช่องทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ช่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์หมดเลยนะคะ ก็มาติดตามกันได้นะคะ
เดี๋ยวเจอกันทุกคนน้าเน็กมาแล้วก็ผมจะถ่ายให้ดูนะว่าบรรยากาศคักหรือเปล่าเออปัตตานีไปทุกคน นี่
เรามาดูนะนิกวันนี้
มาจากไหน
มาจากมาจากสายมอครับ
ฝากว่าหน่อยเผื่อน้องๆอยากไปติดตาม ไอ จี ก็ได้
S L O B Q T L L ครับ
โอเคเนี่ย
F A H W C M ครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ซินเจนี่
I've been standing at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be a perfect person, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, though I long
ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่ออาฟานครับผมเป็นนักศึกษาจากมอปัตตานีครับ
ครับ
คนที่เป็นไกด์ตอนตอนที่น้าเน็กมามอปัตตานีวันนั้นครับผมก็
ผมจำได้ผมจำได้ครับ
ก็วันนี้ มีของฝากจากปัตตานีมาให้น้าเน็กด้วย
น้องคนนี้ไปรับผมที่สนามบินนะครับแล้วก็จากหาดใหญ่ มาปัตตานีมันใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงกะจะหลับซะหน่อยไอ้ที่นี่ชวนคุยไม่ได้นอนเลยครับขอบคุณมากเลยครับมันเล่าประวัติปัตตานียันประวัติปืนใหญ่เลยครับอธิบายชื่อปืนใหญ่ทุกกระบอกเลยครับอ่ะกูนอนตาแข็งเลยโอเคเชิญวันนี้
ครับ ครับ
วันนี้ยังมีอะไรกับกูอีกไหมครับ
ก่อนอื่นวันนี้ไม่ได้ตอนนั้นก็เป็นเวลาทำงานเราไม่ได้มีโอกาสได้ถามอย่างลึกซึ้งครับแต่วันนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสมาถามโดยตรงเลยนะครับผมคำถามมีอยู่ว่าโรค narcissism เนี่ยหรือว่าโรคคำว่าหลงตัวเองนะครับบางทีคนเราเนี่ยพยายามที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเพื่อที่จะมีความรู้ภายในตัวเพื่อจะเอาตัวรอดในสังคมได้พอมาจุดหนึ่งเนี่ยตอนที่เราตัวที่เราเก่งมากๆพอแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่แบบว่า narcissism เนี่ยเข้ามาการหลงตัวเองทำให้หลายๆอย่างเนี่ยเราไม่พัฒนาต่อไปน้าเน็กเห็นเห็นมุมมองตรงนี้ยังไงบ้างครับผมครับคนที่ชอบหลงตัวเองแล้วก็หยุดเรียนรู้แค่นั้นนะครับแต่แต่ว่าไม่พยายามไปต่อ
จริงๆแล้วคนที่มีภาวะแบบนี้นะครับรู้สึกว่าตัวเองเก่งแล้วผมพยายามบอกทีมของผมเสมอว่าเฮ้ยอย่าเชื่อว่าเรารู้แล้วอย่าเชื่อว่าเราเก่งแล้วและผมพยายามบอกผู้คนเสมอว่ายังมีอีกเรื่องอีกมากมายที่คุณไม่รู้มีหลายเรื่องในชีวิตผมที่ผมยิ่งศึกษายิ่งรู้สึกว่าตัวเองโง่อย่างเรื่องแรกเลยคือเรื่องการเมืองผมอยากเข้าใจบริบทการเมืองของบ้านเรามากเพราะยิ่งศึกษาแล้วผมก็ไอ้เชี่ยยิ่งเรียนยิ่งโง่เพราะแม่งมีเรื่องที่กูไม่เข้าใจอีกเยอะแยะมากมายบางทีเคยมั่นใจว่าเคยเข้าใจเพราะมีเพื่อนฝูงอยู่ในทุกแวดวงรู้อินไซต์รู้เรื่องหลังบ้านของกลุ่มนี้พรรคนั้นอะไรเงี้ยมั่นใจว่าข่าวกูลึกแน่พบว่าแต่เมื่อศึกษาไปแล้วพบว่าเชี่ยแม่งยิ่งศึกษายิ่งไม่เข้าใจ
น้องๆครับผมเป็นตากล้องให้ผมเลยวันนี้น่ารักมากเลยฝากแจกความนี่
แล้วนี่คือว่า จากวันนี้เนี่ยปีนี้ผมห้าสิบห้าอีกสิบปีผมจะหกสิบแล้ว
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้แจกแล้ว โอเคเดินทางกลับบ้านดีๆมีงานต่อใช่ไหม
ถ้าผมยังเชื่อมั่นในผู้คนและผู้คนยังเชื่อมั่นในผม
มีงานต่อครับ
สอง
เจอกันใหม่นะ
เป็นตาแก่มีคอนเทนต์อะไรบางอย่างอาจารย์ผมอย่างเช่นใช้
บายขอบคุณมากเลย ตอนนี้น้าเน็กก็ขึ้นไปพูดแล้วนะครับผมคนเยอะมากเลยบรรยากาศในร้านคนเยอะจริงๆทุกคนผมพาไปดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับตอนนี้น้าเน็กขึ้นมาพูดแล้วครับน้าเน็กขึ้นมาพูดแล้วข้างหลังผม
ชอบ แล้วปรากฏว่าผมเลิกกันแล้วผมก็เหี้ยคุณเลยก็เงินคุณไปเล่นการพนันด้วย
น้าเน็กตัวจริงครับ มาจากกรุงเทพลงมาปัตตานี
แล้วคุณก็แบบโอ้โห คือเลิกผมแบบตัดตายขายขาดแปลว่า
หนูอยากถามพี่เอกกี้ค่ะ
มามาได้มา อ่าชื่ออะไร
ชื่อชื่ออัฟอัฟฟานครับ
สะกดยังไงนะ
เขียน อัฟฟาน
อ๋อ
อ R for อัฟ for R นอฟานครับแล้วก็อีกชื่อหนึ่งได้ไหมครับ
อ่า
อาดินัน R O R R D E D นอ นอนอนัน
อาดีนัน นั่นเหรอ
ใช่ครับ โอเคขอบคุณครับนานิก
ครับผม
หนึ่งหนึ่งกระแทกแรงๆคนที่หมดไฟนะครับนานิก
หมดไฟเป็นเรื่องเกิดขึ้นได้นะแต่เรามีชีวิตอยู่เพื่ออนาคตและการไปสู่อนาคต
ครับ ออกแรงๆเลย
ไฟและกำลังใจสำคัญมากเพราะนั้นอย่างงี่เง่าใช้ชีวิตต่อไปสู้
สู้ เดี๋ยวเรากลับกันแล้วได้ลายเซ็นน้าเน็กเรียบร้อยครับได้ลายเซ็นเรียบร้อยครับทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจ หนึ่งสองสาม โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับวิดีโอมาเจอน้าเน็กที่ร้านมิตรไมตรีนะครับทุกคนใครชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับสุดท้ายแล้ว โลโก้ YEE DAY ติดที่จุดชำระเงินมิตรไมตรีเรียบร้อยแล้วเจอกันคลิปหน้าบาย
Back when I was eighteen, we used to live in daydreams. Then woke up in our twenties. Life passed us by so quickly. Said I'd put you above me, but been so busy lately. Out all these hours daily, been driving myself crazy.